せーの。เด็กหญิง นิยาย
อย่าเพิ่งกดข้าม แวะกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ กดนะคะ กดหรือยัง กดให้หน่อยนะ
หนึ่งแค้นหนึ่งปรารถนา บทที่58ไปลั่วเจิงเดาได้แต่แรกว่าอีกฝ่ายต้องบังเกิดความสนใจต่อรอยแผลเป็นบนใบหน้าของนาง นางยกจอกสุราขึ้นแหงนหน้าดื่มลงไปจนหมดจอก ในดวงตาที่เดิมทีเปล่งประกายมีชีวิตชีวา ก็ค่อยๆถูกปกคลุมด้วยความขุ่นมัวบางๆชั้นหนึ่ง แม่ทัพเจ้าเดาไม่ผิด เบื้องหลังของรอยแผลเป็นบนใบหน้าข้านี้ มีเรื่องราวที่ไม่อยากให้ใครรู้แอบซ่อนอยู่จริงๆ ทุกสิ่งที่นางกล่าวในเวลาต่อมา มิได้โป้ปดไปเสียทั้งหมด นางบอกเจ้าจริงว่าท่านแม่คลอดเขาออกมาได้ไม่นาน ก็จากโลกนี้ไปเพราะโรคภัย อีเหนียงที่ท่านพ่อแต่งเข้าบ้าน คือสตรีที่ขึ้นชื่อว่าชั่วช้า ไม่เพียงฆ่าท่านย่าที่รักเขา ยังว่าจ้างนักฆ่ามาทำลายโฉมหน้าของเขาจนไม่เหลือเขาเดิม ก่อนที่เขาจะเกิด ท่านปู่ได้มั่นหมายคู่ครองให้กับเขา อีกฝ่ายเป็นคุณหนูตระกูลใหญ่ ตระกูลนี้มีชื่อเสียงและอำนาจอย่างยิ่ง จนใจที่เขาเสียโฉม เมื่อไม่เหลือเกียรติยศหน้าตา คุณหนูผู้นั้นกับคนในบ้านที่พึงคบหา เพียงผู้มีอำนาจยศศักดิ์จึงปาหนังสือถอนมั่นใส่หน้าเขา พร้อมทั้งประกาศว่านับแต่นี้เป็นต้นไป สองตระกูลไม่มีความเกี่ยวข้องกันอีก เจ้าจิ่งได้ฟังก็เดือดดาลอย่างยิ่ง ตอนนี้อีเหนียงนั่นอยู่ที่ใด ข้าจะส่งคนไปฆ่าล้างตระกูลนางเสียเดี๋ยวนี้ ไปลั่วเจิงหัวเราะทีหนึ่งกล่าวว่า ท่านแม่ทัพมิต้องโมโหไป อีเหนียงผู้นั้นได้รับผลกรรมที่นางทำไว้ตั้งแต่เมื่อ5 ปีก่อน นางได้รับกรรมอย่างสาสมแล้ว จุดจบของหลิวอีเหนียง นางยังจำได้ติดตาจวบจนบัดนี้ สตรีนางนี้มีนิสัยชั่วช้าทั้งสองชาติ ชาติที่แล้วนางไม่อาจแก้แค้นให้ตัวเองได้ ชาตินี้หลิวอีเหนียงทำชั่วมากมาย สุดท้ายจึงถูกสวรรค์ที่ทนดูไม่ได้ลงโทษ ประโยคนั้นกล่าวว่าอย่างไรนะ ทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่ว กฎแห่งสวรรค์คือการเวียนว่ายตายเกิด หากไม่เชื่อก็จงเงยหน้าดู เบื้องบนเคยปล่อยผู้ใดไป เจ้าจิ่งที่เริ่มเมากลืม แอบพินิจมองใบหน้าของคนอัปลักษณ์ที่อยู่ฝั่งตรงข้ามเงียบๆ ท่ามกลางแสงเทียนวูบไหว ทั้งที่ถูกทำให้เสียโฉมขนาดนั้น แต่ราวกับมีเสน่ห์อันจับต้องไม่ได้ประการหนึ่งกำลังดึงดูดเขาอยู่ เสน่ห์นี้ติดตัวมาแต่กำเนิด ไม่มีความเกี่ยวข้องอันใดกับรูปลักษณ์ภายนอก ก่อให้เกิดความรู้สึกปลอดภัย ทั้งบังเกิดความรู้สึกใกล้ชิดอย่างบอกไม่ถูก เจ้าจิงยกจอกสุราขึ้นช้าๆ พี่เฮ่อดื่มให้แก่วาสนาของพวกเราที่ได้มาพบกันท่ามกลางผู้คนมากมาย ไม่รู้ไปลั่วเจิงรู้สึกไปเองหรือไม่ มีชั่วขณะหนึ่ง นางคล้ายมองเห็นความลุ่มลึกที่ทำให้คนหัวใจเต้นรัวจากในแววตาของเจ้าจริง เมื่อได้สติถึงพบว่าฐานะของนางในตอนนี้คือบุรุษหาใช่สตรี อีกนิดเดียวก็จะเข้าทางเขา เกือบเปิดเผยความลับที่ตนเองพยายามปกปิดไว้สุดชีวิตเสียแล้วคิดถึงตรงนี้ นางยกจอกขึ้นชนจอกกับอีกฝ่ายอย่างรวดเร็ว ดื่มสุราเผ็ดร้อนรวดเดียวจนหมด ด้วยความร้อนรน ใช้วิธีนี้อำพรางความหวาดกลัวกับความตื่นตระหนก อันอธิบายไม่ถูกในหัวใจของตน หลายวันต่อมาด้วยการตั้งใจจัดฉากของเจ้าจริง ในที่สุดทางฝั่งม่อเทียนเฉิงก็เกิดความวุ่นวายภายใน ที่แท้ผู้ที่มาออกศึกกับม่อเทียนเฉิงในครั้งนี้ ยังมีแม่ทัพแซ่หลิวอีกผู้หนึ่ง คนผู้นี้เมื่ออยู่ที่เป่ยเย่เคยผ่านศึกมาสารพัด มีความมั่นใจต่อยุทธวิธีในการรบของตนเป็นอย่างยิ่ง จนใจที่ม่อเทียนเฉิงเป็นคนนิสัยขี้ระแวง กระทั่งคนที่ควรค่าแก่การไว้ใจที่สุด ก็ยังเฝ้าคิดสงสัยอยู่ทุกเวลา พฤติกรรมนี้ทำให้แม่ทัพหลิวผู้นั้นดูแคลนอย่างยิ่ง สองคนจึงทะเลาะกันอย่างเอาเป็นเอาตาย เพราะเรื่องเล็กน้อยทางด้านกลศึกอยู่เป็นประจำ ต่างไม่มีใครยอมใคร ครั้นเห็นแม่ทัพม่อและแม่ทัพหลิว ค่อยๆมีแนวโน้มไปในทางไม่กลมเกลียวกัน เจ้าจิ่งจึงฉวยโอกาสซื้อตัวทหารข้างกายแม่ทัพหลิว ให้จงใจหาเรื่องยุแยงความสัมพันธ์ของพวกเขา ส่งผลให้แม่ทัพม่อกับแม่ทัพหลิว ต่างเกิดความชิงชังกันและกันมากยิ่งขึ้น ถึงขั้นลงมือลงไม้กันต่อหน้าผู้ใต้บังคับบัญชา ดังที่พูดกันว่าโอกาสมาถึงแล้วอย่าปล่อยให้หลุดมือ พลาดไปแล้วจะไม่ย้อนกลับมาอีก เจ้าจิ่งยกทัพทหารชั้นยอด50,000 นาย บุกไปถึงรังของม่อเทียนเฉิง ในขณะที่อีกฝ่ายมิได้เตรียมการป้องกันใดๆ เข่นฆ่าอีกฝ่ายอย่างไม่ทันได้ตั้งตัว เพื่อรักษาชีวิตรอด ม่อเทียนเฉิงจำต้องรีบยกทัพ พาทหารและขนย้ายสิ่งของที่เหลืออยู่ ล่าถอยไป500ลี้ ศึกครั้งนี้เรียกได้ว่าเจ้าจิ่งบกสะบัดธงชัย รุ่งโรจน์เหลือคณา พวกตาแก่หน้าไม่อาย ที่เดิมทียังแอบมีอคติต่อเขาเหล่านั้น ครั้งนี้จึงเข้าใจแล้วว่า อะไรที่เรียกว่าเหนือฟ้ายังมีฟ้า เหนือคนยังมีคน ตอนที่ไปลั่วเจิงมาถึงกระโจมของเจ้าจิ่งตามนัดหมาย ก็มองเห็นเจ้าคนนี้กำลังเปลือยกายแช่น้ำร้อนอยู่ในถังไม้ใบใหญ่อย่างคาดไม่ถึง ในกระโจมมีควันสีขาวขุ่นลอยอบอวนไปทั่ว ตอนที่นางเห็นชัดเจนว่าเกิดอะไรขึ้น เจ้าจิ่งกลับกระโดดออกจากถังอาบน้ำต่อหน้าต่อตานาง ทั้งที่เปลือยกายเสียได้ ชั่วขณะนั้นไปลั่วเจิงไม่รู้ว่าควรบรรยายความรู้สึกของตัวเองอย่างไร ต่อให้นางเกิดเป็นคนมาสองชาติภพ เคยแต่งงานเป็นภรรยาของผู้อื่น แต่เพิ่งเคยเห็นร่างเปลือยของบุรุษเพศเป็นครั้งแรก ตั้งแต่เกิดมา ไม่อาจไม่ยอมรับว่ารูปร่างของเจ้าจิ่งไม่เลวโดยแท้ ทว่านี่มิใช่จุดสำคัญที่นางต้องการจะสื่อ นางเป็นสตรีแท้ๆ วันนี้ต้องมายืนประจันหน้าอย่างเปิดเผยกับบุรุษเปลือยกายผู้หนึ่ง ต่อให้ใจของนางมีแรงต้านทานสูงเพียงใด ก็ยังตกใจจนตะลึงงันในทันทีที่ได้เห็นภาพตรงหน้านี้ พี่เฮ่อ เจ้ามาแล้วหรือ เพราะในกระโจมมีไอน้ำลอยอบอวน เจ้าจิ่งจึงไม่พบความผิดปกติของอีกฝ่ายแต่อย่างใด เขาหยิบชุดคลุมที่พาดอยู่บนฉากกั้นมาคลุมกาย ที่ยังมีน้ำหยดเกาะอยู่อย่างเชื่องช้า ไม่เพียงขาเรียวยาวได้สัดส่วนทั้งสองข้างที่เคลื่อนไปมาต่อหน้านาง สิ่งที่แย่ที่สุดคือหน้าอกกำยำ หน้าท้องแบนราบ และน้องชายที่มีรูปทรงสมบูรณ์ตรงหว่างขานั่นกำลังดึงดูดสายตาของไปลั่วเจิงให้หยุดนิ่ง ขอร้องเถิด นางมิได้ตั้งใจจะจ้องมองอย่างไม่ละสายตาเช่นนี้ เจ้าจิ่งผู้นี้ไม่รู้จักสำรวมและขัดเขินบ้างเลย ยังไม่สวมชุดให้เรียบร้อย ก็เดินเข้ามาหานางเช่นนี้ ไปลั่วเจิงรีบหันหลัง กระแอมไอโดยแรงทีนึง อีกประเดี๋ยวข้าค่อยเข้ามาใหม่ หญิงงามที่เพิ่งขึ้นจากน้ำนางไม่ถือสา หากให้มองนานอีกนิด แต่บุรุษที่เพิ่งขึ้นจากน้ำเยี่ยงนี้ นางขอยอมแพ้ดีกว่า หลังจากนางหันหลังคิดจะหนีออกไป กรงเล็บที่เปี่ยมด้วยความชั่วร้าย ก็ดึงเสื้อนางไว้จากด้านหลัง พี่เฮ่อ เจ้าไม่ใช่สตรีเสียหน่อย อายอันใดกันเล่า ไปลั่วเจิงทำได้เพียงสบถด่าอื้ออึงอยู่ในใจ ข้าเป็นสตรีแท้แน่นอน เจ้าจิ่งคนบ้า นางหันกลับไปอย่างแข็งทื่อ ยิ้มกระดากพลางอธิบายว่า แม่ทัพเจ้ารีบสวมเสื้อผ้าเถิด ถึงแม้ตอนนี้จะเป็นฤดูร้อน ทว่าช่วงนี้ฝนตกหนักต่อเนื่อง อากาศจึงเย็นลงเล็กน้อย ระวังจะเป็นหวัดเย็น นางกล่าวจบก็ก้าวเท้า ยังคิดจะเดินออกไปอย่างไม่ย่อท้อ แต่เสื้อของนางกลับถูกเจ้าจิ่งจับไว้แน่นไม่ยอมปล่อย พี่เฮ่อช่างรู้จักเป็นห่วงเป็นใยผู้อื่น หากเจ้าเป็นสตรีนางหนึ่ง ข้ารับรองว่าต้องยกเกี้ยวแปดหลังไปรับตัวท่าน แต่งเข้าบ้านอย่างสง่าผ่าเผยเป็นแน่ ได้ยินดังนั้นไปลั่วเจิงรู้สึกเพียงว่าหัวใจของนางกระตุกอย่างรุนแรง เจ้าจิ่งสมควรตายผู้นี้5 ปีก่อนยังหน้าด้านมาขอนางแต่งงานถึงบ้าน สุดท้ายยังไม่พ้น5 ปีดี ก็จิตใจผันแปรต้องตาคนอื่นเสียแล้ว ไม่ถูก นี่ไม่ใช่ประเด็นที่นางต้องโอดครวญแต่อย่างใด เผชิญหน้ากับการหยอกเย้าด้วยเจตนาร้ายของเจ้าจริง นางจำใจต้องตอบว่า อย่าว่าแต่ข้ามิใช่สตรี ต่อให้ข้าเป็นสตรีจริง ด้วยหน้าตาอันดูไม่ได้ของข้านี้ ข้าจะกล้าเฝ้าฝันถึงการยกย่องเชิดชูจากแม่ทัพเจ้าได้อย่างไร เจ้าจิ่งหัวเราะสองทีกล่าวว่า รูปโฉมเป็นเพียงประตูบานหนึ่งเท่านั้น หากจะปิดประตูใช้ชีวิตร่วมกันจริง ต้องหาภรรยาที่มีความรู้สึกนึกคิดสอดคล้องกัน พูดจาภาษาเดียวกัน ถึงจะดีที่สุด ไปลั่วเจิงแค่นหัวเราะ อดกล่าวมิได้ว่า ไว้แม่ทัพเจ้าพบสตรีอัปลักษณ์เช่นข้าเสียก่อน คำพูดนี้เกรงว่าคงพูดไม่ออกอีกต่อไป นับแต่โบราณมา บุรุษล้วนหลงไหลในความงามของสตรี ไม่ว่าทั้งสองฝ่ายจะพูดจาภาษาเดียวกันเช่นไร แต่หากสตรีที่ตนต้องเผชิญหน้าอยู่ทุกเมื่อเชื่อวัน เป็นหญิงอัปลักษณ์แล้ว นานวันเข้า เขาต้องบังเกิดความรู้สึกต่อต้านขึ้นในใจ ไม่แน่ว่าสุดท้ายอาจกลายเป็นศัตรูคู่แค้นที่น่าชิงชัง จนอยากกำจัดทิ้งไปให้พ้นหูพ้นตา มิเช่นนั้นเซินกูเฉินคงไม่คิดหาทุกวิถีทางเอาชีวิตนาง ในความคิดของไปลั่วเจิง บุรุษในใต้หล้านี้ล้วนเหมือนกัน ต่อให้เจ้าจิ่งมีคุณธรรมสูงกว่าเซินกูเฉินอยู่บ้างเล็กน้อย แต่มิได้หมายความว่าเขาเป็นบุรุษที่ไม่ใส่ใจต่อรูปโฉม สนใจเพียงความรู้สึกเท่านั้น ยิ่งไปกว่านั้น เจ้าจิ่งยังมีฐานะสูงส่ง เป็นถึงโอรสฮ่องเต้ ภายภาคหน้า หากเขาสร้างคุณงามความดียิ่งใหญ่ในสนามรบ อนาคตต้องก้าวไกลไม่สิ้นสุด ไม่ว่าสตรีเช่นไร ย่อมสรรหามาได้ แล้วจะยอมเสียสละทั้งชีวิต เพื่อสตรีอัปลักษณ์คนหนึ่งได้อย่างไร อย่าว่าแต่นางไม่เชื่อเลย คิดว่ามนุษย์ทุกคนทั่วหล้า ก็คงไม่มีใครเชื่อแน่นอน เจ้าจิ่งคล้ายนึกไม่ถึงว่าคำพูดของตนจะถูกโต้กลับเช่นนี้ จึงอดมีอารมณ์ดื้อรั้นมิได้ พี่เฮ่อไม่เชื่อคำพูดของข้าหรือ ข้าเพียงพูดไปตามเนื้อผ้าเท่านั้น ไม่ได้เชื่อหรือไม่เชื่อ จะว่าไปแม่ทัพเจ้ามีฐานะสูงส่งกุมอำนาจยิ่งใหญ่อยู่ในมือ ภายภาคหน้าต้องรุ่งโรจน์เหลือคณาไว้ท่านแม่ทัพได้รับชัยชนะจากศึกใหญ่ เดินทางกลับเมืองหลวง พร้อมเกียรติยศเมื่อใด สตรีทั้งหลายย่อมเรียงรายมาให้ท่านเลือกสรรได้ตามใจ ใหญ่ท่านต้องข้องใจกับปัญหาเรื่องรูปโฉมหน้าตา ด้วยชื่อเสียงและฐานะของแม่ทัพเจ้า สตรีที่แต่งกับท่านในวันหน้าต้องเป็นหงส์ท่ามกลางหมู่มวลมนุษย์ หาได้ยากยิ่งบนโลกใบนี้แน่นอน ข้ามิได้สนใจพวกหงส์ท่ามกลางหมู่มวลมนุษย์อะไรนั่นทว่า
เจ้าจิ่งกลอกตารอบนึง คล้ายนึกถึงอะไรขึ้นมากระทันหัน
ความจริงข้ามีสตรีที่หมายมั่นอยู่ในใจ เพียงแต่แม่นางผู้นั้นรับมือยากไปสักหน่อย เจ้าอารมณ์ไม่ว่ายังเจ้าเล่ห์เป็นอย่างยิ่ง ก่อนที่ข้าจะมาออกรบ เคยขอแม่นางผู้นั้นแต่งงานครั้งหนึ่ง น่าเสียดายถูกเด็กน้อยสมควรตายนั่นปฏิเสธเสียได้
แคกแคกแคกได้ยินเช่นนี้ ไปลั่วเจิงรู้สึกว่าสำลักในลำคออย่างรุนแรง นางนึกไม่ถึงจริงๆว่าเจ้าจิ่งจะเปลี่ยนหัวข้อสนทนามาเอ่ยถึงเรื่องนี้ได้ หรือคนที่เขาเอ่ยว่าเจ้าอารมณ์ อีกทั้งเจ้าเล่ห์อย่างยิ่งจะหมายถึงนางกัน
พี่เฮ่อ เจ้าเป็นอะไรไป
เจ้าจิ่งเห็นอีกฝ่ายดูผิดปกติไป จึงรีบถามอย่างเป็นห่วง คราวนี้ไปลั่วเจิงถึงได้สติจากอาการตกตะลึง ยิ้มอย่างกระดากใจ อดเงยหน้าขึ้นมองเขาแวบหนึ่งไม่ได้ ถามคำถามที่กระทั่งตัวนางเองยังคาดไม่ถึงออกมาว่า เชื่อว่าแม่นางที่ทำให้แม่ทัพเจ้าไปขอแต่งงานได้ผู้นั้น คงเป็นหญิงงามผู้หนึ่งกระมัง หากอีกฝ่ายเป็นหญิงอัปลักษณ์เช่นข้า ไม่แน่ว่าท่านอาจไม่มีความคิดแต่งนางเข้าบ้านก็เป็นได้
ใครบอกเจ้า
เจ้าจิ่งปฏิเสธคำพูดของอีกฝ่ายโดยแทบไม่ต้องคิด เขามองอีกฝ่ายอย่างจริงจังหาใดเปรียบ ตอบด้วยเสียงหนักแน่นว่า
หากข้ารักใครขึ้นมาจริงๆ ไม่ว่านางจะมีหน้าตาเช่นไร ต่อให้อัปลักษณ์ยิ่งกว่าเจ้า ข้าก็จะจูงมือนางเดินไปด้วยกันตราบสิ้นลมหายใจในชาตินี้
ท่าน ครั้นได้ฟังดังนี้ ไปลั่วเจิงพลันรู้สึกว้าวุ่นสับสน ปั่นป่วนไปหมด นึกถึงความโศกเศร้าที่ตนประสบในชาติที่แล้ว รวมถึงเซินกูเฉินที่ลงมือฆ่านางตายกับมือ นางรู้สึกอย่างแท้จริงว่าหากเปลี่ยนบุรุษที่แต่งนางเข้าบ้านในตอนนั้นเป็นเจ้าจริง ต่อให้อีกฝ่ายมิได้รักนาง ก็ไม่มีทางใช้วิธีต่ำช้าเช่นนั้นฆ่านางเป็นอันขาด ไม่อาจไม่กล่าวได้ว่าคำพูดของเจ้าจริง แต่ต้องหัวใจนางจนสั่นไหว ทำให้นางที่เดิมทีไม่กล้าคาดหวังในความรัก ค่อยๆละทิ้งอคติที่เคยมีมา อันที่จริง หัวใจของนางถูกเจ้าจิ่งช่วงชิงไป โดยไม่รู้ตัวนานแล้ว มิเช่นนั้น ตอนที่นางรู้ว่าเขาที่อยู่ในแนวหน้าเดินมาพบทางตัน คงไม่อดรนทนไม่ไหว จนต้องรีบเร่งเดินทางจากเมืองหลวงเป็นพันลี้มาถึงที่นี่ ไม่อยากให้ราษฎรแคว้นต้าฉีต้องตกทุกข์ได้ยากจากสงคราม เป็นเพียงข้ออ้างบังหน้า คนที่ทำให้นางใส่ใจได้อย่างแท้จริง มีเพียงเขาผู้เดียวเท่านั้น เสียงสูดปากดังขึ้น ดึงไปลั่วเจิงที่ตกอยู่ในความว้าวุ่น กลับสู่ความเป็นจริง เห็นเจ้าจิ่งที่กำลังสวมชุดไม่ระวัง กระทบถูกบาดแผลที่ไหล่เข้า จึงเจ็บจนร่างกายสั่นสะท้าน อย่างมิอาจควบคุม ไปลั่วเจิงจึงตระหนักถึงปัญหาร้ายแรงข้อหนึ่ง นางตวาดเสียงเกรี้ยวกราดว่า แผลบนร่างท่านยังไม่หายดี ลงไปแช่น้ำได้อย่างไร เจ้าจิ่งคล้ายนึกไม่ถึงว่าเฮ่อเทียนไปที่สุภาพนุ่มนวลมาตลอด จะตวาดใส่ตนเสียได้ จึงตะลึงงันไปครู่หนึ่งทว่าหลังจากตะลึงงัน ราวกับเขามองเห็นความเป็นห่วง และความเคร่งเครียดที่ไม่ทันได้ปกปิดในแววตาของอีกฝ่าย เฮ่อเทียนไปกำลังเป็นห่วงตนอย่างนั้นหรือ การค้นพบนี้ทำให้เจ้าจิ่งตกใจระคนสงสัย ครั้นหายจากความตกใจระคนสงสัยแล้ว ก็รู้สึกว่ามีบางอย่างผิดปกติ เฮ่อเทียนไปเป็นบุรุษแท้ๆ แต่ดวงตากลับเผยให้เห็นถึงความน่ารักไร้เดียงสาแบบสตรี มีชั่วขณะหนึ่ง เจ้าจิ่งรู้สึกว่าตนคงตาลายเป็นแน่ ถึงได้บังเกิดความคิดอันน่าขันเช่นนี้ได้ทว่าตอนที่อีกฝ่ายค่อยๆเข้ามาใกล้ อีกทั้งพยายามช่วยเขาจัดการบาดแผลนั้น เขาได้ค้นพบความลับยิ่งใหญ่ อันน่าตื่นตะลึงข้อหนึ่ง เฮ่อเทียนไปไม่มีลูกกระเดือก การค้นพบอันคาดไม่ถึงนี้ น่าตื่นเต้นยิ่งกว่าตอนที่เจ้าจิ่งยกทัพไปรบกับศัตรู เมื่อไม่กี่วันก่อนเสียอีก บุรุษผู้หนึ่งหากไม่มีลูกกระเดือกบ่งบอกถึงอะไร ย่อมหมายความว่าเขาเป็นสตรี หาใช่บุรุษ เฮ่อเทียนไปเป็นสตรีอย่างนั้นหรือนะนี่เป็นไปได้อย่างไร แม้ว่าระยะเวลาที่เขากับเฮ่อเทียนไปได้รู้จักกันไม่นานเท่าใด แต่อีกฝ่ายไม่ว่าจะเป็นกิริยาวาจา หรือพฤติกรรมอันเป็นลักษณะเฉพาะตัว ล้วนไม่แตกต่างจากบุรุษ กระทั่งน้ำเสียงยามกล่าววาจาของเขา ไม่ถูก หากแยกแยะโดยละเอียด เสียงพูดของเฮ่อเทียนไปผู้นี้มีความแตกต่างจากเสียงทุ้มต่ำดังกังวานของบุรุษทั่วไปอย่างแท้จริง จะว่าอย่างไรดีเล่า เสียงของเฮ่อเทียนไป
มีลักษณะกลางๆ เป็นได้ทั้งชายและหญิง กอบกับการแต่งตัวของเขาและกิริยาวาจาแบบบุรุษเพศทั้งหมด จึงเป็นธรรมดาที่คนอื่นจะมองว่าเขาเป็นบุรุษ ที่สำคัญคือใบหน้าของเขา กล่าวตามจริง มันอัปลักษณ์จนทนดูแทบไม่ได้ แก้มซ้ายถูกแทนที่ด้วยรอยแผลเป็นตะปุ่มตะปำ แก้มขวาแม้ไม่มีรอยแผลเป็นอันใด แต่ผิวก็ดำเกรียมเกินไป ดูแล้วปราศจากความเนียนละเอียด ไม่อาจนำไปเทียบกับสตรีที่นิ่มนวลบอบบางได้ แต่ไม่มีลูกกระเดือก ก็หมายความว่าเพศของอีกฝ่ายมีปัญหาแน่นอน เฮ่อเทียนไปบอกว่าปีนี้ตนอายุ 20 ปีแล้ว บุรุษอายุ 20 ปี ลูกกระเดือกควรโตเป็นรูปเป็นร่างตั้งนานแล้ว แต่ลำคอของเขากลับดูนุ่มเนียน บางระหงกว่าสตรีเสียอีก หรือว่าเจ้าคนอัปลักษณ์เฮ่อเทียนไปผู้นี้จะเป็นสตรีจริงๆ หากเขาเป็นสตรีไฉนจึงแต่งกายเป็นบุรุษเพื่อมาชี้แนะตน ที่สำคัญเขาปกปิดเพศที่แท้จริงมาเข้าใกล้ตน หรือเพราะมีความลับที่บอกใครไม่ได้ ขณะตะลึงงัน พลันมีเงาร่างหนึ่งแวบขึ้นมาในสมองของเจ้าจริง ไปลั่วเจิง คุณหนูรองแห่งจวนเซียวหยวนโหจำได้ว่าครั้งแรกที่ประมือกับเฮ่อเทียนไป ก็ได้กลิ่นอายรางๆ ที่เหมือนกับไปลั่วเจิง ราวกับเป็นคนคนเดียวกันจากตัวอีกฝ่าย ไม่ว่าจะเป็นวิธีการพูดคุยของทั้งสองคน หรือกระบวนท่าของเขา ใช่ เอ่ยถึงกระบวนท่า เขานึกขึ้นได้ว่า ครั้งก่อนที่ประมือกับอีกฝ่ายที่ศาลาร้อยลี้ สองคนผลัดกันลุกผลัดกันรับ ไปมาอยู่หลายร้อยกระบวนท่า ขณะที่อีกฝ่ายกำลังจะพลาดพลั้ง ได้จู่โจมมาทางจุดอ่อนของเขา โดยไม่ทันตั้งตัว ตอนนั้นเขานึกว่าคงหลบฝ่ามือนั้นไม่พ้นเป็นแน่ ผลสุดท้ายเป็นเพียงกลลวงของอีกฝ่าย กว่าเขาจะได้สติกลับมา คนผู้นี้ก็หันหลังหนีไปเสียแล้ว เขาแปลกใจมาตลอด เพราะอะไร เฮ่อเทียนไปจึงรู้ว่าตำแหน่งใต้รักแร้ลงมา3 นิ้ว คือจุดอ่อนของเขา ต่อมาลู่จ้านกล่าวว่า คุณชายเฮ่อท่านนั้นคือผู้วิเศษ สามารถทำนายอนาคต ล่วงรู้ลิขิตฟ้า ไม่มีสิ่งใดทำไม่ได้ เขาใคร่ครวญโดยละเอียด ก็รู้สึกว่ามีเหตุผล ในเมื่ออีกฝ่ายเก่งกาจถึงขั้นนี้ มองเพียงปราดเดียว ก็เดาจุดอ่อนในตัวของเขาได้ จึงไม่น่าใช่เรื่องแปลก บัดนี้มาคิดดูแล้ว เหตุบังเอิญที่เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องนี้ คล้ายถูกคนตั้งใจจัดฉากไว้ล่วงหน้า เขาก็ช่างโง่เขลาไม่พบเงื่อนงำผิดปกติจากเหตุการณ์ทั้งหมดแม้สักนิด หากเขามิได้เห็นโดยบังเอิญว่าเฮ่อเทียนไปไม่มีลูกกระเดือก ยังไม่รู้ว่าจะถูกอีกฝ่ายหลอกไปนานแค่ไหน
ในเมื่อเกิดความหวาดระแวงขึ้นในใจแล้ว เจ้าจิ่งจึงเฝ้าสังเกตมองทุกการกระทำของเฮ่อเทียนไปอย่างพินิจพิจารณา แม้ว่าเวลาจะผ่านมาถึง5 ปี แต่น้ำเสียง ใบหน้า และรอยยิ้มของเด็กหญิงตระกูลไปผู้นั้น ราวกับถูกสลักไว้ในสมองของเขา ไม่มีวันลืมเลือน เฮ่อเทียนไปกับไปลั่วเจิง จะเป็นคนคนเดียวกันหรือไม่ เฮ่อเทียนไป ไปลั่วเจิง ครั้นเจ้าจิ่งนึกถึงสองชื่อนี้ ราวกับมีสายฟ้าฟาดลงกลางกระหม่อมอีกครา ใช่แล้ว เขาจำได้ว่ามารดาของนางเองก็แซ่เฮ่อ เมื่อหลายปีก่อนเซียวหยวนโหได้แต่งงานกับน้องภรรยาของตนเองอย่างเอิกกระเริก หรือก็คือท่านน้าของไปลั่วเจิง ไปฮูหยินคนใหม่ที่เพิ่งขึ้นดำรงตำแหน่งก็แซ่เฮ่อเช่นกัน กอบกับชื่อเฮ่อเทียนไปมีคำว่าไป เมื่อคิดเชื่อมโยงกันแล้ว ระหว่างไปลั่วเจิงกับเฮ่อเทียนไป ก็มีความเป็นไปได้ว่าจะเป็นคนคนเดียวกันจริงๆ
ปลดล็อกตอนต่อไป ฟังต่อทันทีไม่ต้องรอ สมัครสมาชิกพรีเมียม ทำตามคลิปนี้ได้เลย หากยังไม่สะดวกสามารถสนับสนุนด้วยการกดไลค์ กดติดตาม และคอมเมนต์ให้กำลังใจเด็กหญิงนิยายแทนได้นะคะ